Hello, hello, my lovelies. Today I am checking out something different that I have not seen being done before a series airs. Definitely have seen it after a series airs, but never before. So this is going to be a side story that was released by the Change 2561, I think is the name of the production company. You guys let me know. For Goddess Bless, don't even make me lie to y'all because y'all know I can't remember. What is it? Goddess Bless You From Death. Okay, I was like, is it Goddess Bless You From Death or Bless You Goddess From Death? Something like that. With our Pavel and Poom. So y'all saw I reacted to the trailer and I was very hella intrigued by it. I was like, I love a good horror. Y'all can't see, but I got a scream shirt on. I love horror. Horror is one of my favorite genres. And so when I saw the trailer, I was like, oh, it's giving creepy. It's giving everything I'm really excited to see. I kind of wish it was coming a little bit before. I wish it was being played, premiering like during the month of October. Doesn't necessarily have to be like right afterwards, but it's whatever. So when I saw that they dropped this, I was like, ooh, a side story. So y'all know I'm going to watch the show. So I'm like, maybe it's going to have to do with the show. And it's good information to know beforehand. So we're just going to jump right into the side story. I'm not sure exactly what it says side story, but I'm assuming there's a different title, and I don't know if that title is the name of the series or if it's like a separate title that's involved with the series that's come out in Thai right here. But it says intro 1. So let's just get into it. Let's see what we're going to get. A companion guide. Ooh. Too good.
สิงสาราตายเป็นเรื่องของฆาตกรรมต่อเนื่อง7ศพ
7 serial murders.
ทุกศพจะมีลักษณะเดียวกันก็คือถูกเย็บปากแล้วก็เย็บตาแล้วก็ไปแขวนไว้บนต้นไม้ ก็เลยต้องเกิดการสืบสวนเพื่อสืบหาว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงหรือใครเป็น คนฆ่าในขณะเดียวกันเส้นที่สนุกขนานไปก็คือความสัมพันธ์ระหว่างตัวพระเอกกับนายเอกที่คนหนึ่งก็เป็นตำรวจที่มีหน้าที่ในการต้องมาสืบคดีเรื่องนี้กับอีกคนหนึ่งซึ่งคุณสมบัติพิเศษของเขาคือการเห็นผี
Oh, so it's kind of like a documentary, Zero.
แล้วมันก็มีกิมมิคหนึ่งที่แบบมันน่าสนใจ ก็คือว่าตัวของธูปเนี่ยเขาอยู่ใกล้กับสารวัตรสิงห์เนี่ยมันจะทำให้เขาเนี่ยไม่เห็นผี สิ่งชั่วร้ายวิญญาณก็จะหายไป มันเลยรู้สึกว่าอบอุ่นเป็นโรแมนติกท่ามกลางความมืดมิด
He's so smiley about it.
ปกติแล้วเวลาจะเลือกเรื่องมาทำซีรีส์อะค่ะก็มักจะได้รับการแนะนำมาจากผู้คนต่างๆอาจจะเป็นน้องๆอยู่ในวงการนักเขียนบ้างหรือว่าแม้แต่แฟนคลับที่อยากเห็น นักแสดงของเราเล่นเป็นตัวนี้ตัวนั้นเรื่องนี้เรื่องนั้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แนะนำกันมาเยอะแยะเลย ก็ได้มาอ่านเรื่องนี้ แล้วก็รู้สึกว่ามันสนุกมันตื่นเต้น
Oh.
นี่ความจริงเราไม่เคยคิดว่าจะทำแนวนี้มาก่อน แต่อ่านแล้วก็สนุกมาก แล้วก็รู้สึกว่าเออก็นึกแล้วก็เห็นภาพ สามารถจะออกมาเป็นซีรีส์ที่แบบที่สนุกตื่นเต้นเรื่องหนึ่งได้
Is there an English translation?
มันคือซีรีส์แบบ
Y'all let me know.
ฆาตกรรมสืบสวนสอบสวนที่มันดูเป็นผู้ชายมากๆ มันมีความซับซ้อนในเส้นเรื่อง แต่ว่าใน part ของความเป็นซีรีส์วายที่เราจะต้องแบบว่าเดินคู่
<laughs> He's like, get off me.
ขนานกันไปกับเรื่องราวของการสืบสวนสอบสวนตรงเนี้ยที่ว่ามันก็สามารถสร้างให้เกิดเส้นโรแมนติกได้
<laughs>
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแล้วพอถ้าจะเล่นให้จบคือตะกุยหนีออกไป แล้วคล้ายๆมันมาเริ่มมารุมอ่ะทนไม่ไหวอ่ะอ้าแล้วอ้าออกไป คือจะหนีทางเดิม ครับ
And action.
คือสิ่งที่พี่ต้องการคือความ real อ่ะคืองานของเชนอ่ะจะค่อนข้างมีความ real อยู่ในตัวงานค่อนข้างสูงมาก อันเนี้ยพี่ว่า
Sorry, <laughs> I was just like,
พี่เตอร์เขาทำถึงอยู่แล้วอ่ะคือพี่ว่าการทำซีรีส์เรื่องหนึ่ง production design สำคัญ มันหมายถึงโลกของซีรีส์เรื่องนั้นที่เราจะต้องทำให้คนดูเชื่อให้ได้ ในตัวนิยายก็จะมีการแบบเขียนถึงสถานที่เกิดเหตุว่าอะไรเป็นอะไรอะไรเงี้ยแต่ใน part ที่เป็นแบบซีรีส์มันจะต้องถูกขยายความแล้วก็ up level ขึ้นไปเพื่อความสมจริงหรือเรื่องความสวยงามหรือความสะดวกในการถ่ายทำหรือ
that's insane work.
production design ที่มันจะทำให้มันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยซีนนี้แม่งคือซีนสำคัญและมันว้าวที่สุดเลยอย่างเงี้ยครับเรียกว่าแบบฝากความหวังไว้ที่แกเลยครับ นอกจากมีหลาย ๆ คนที่พูดว่าเฮ้ยเรื่องนี้สนุกนะ แล้วมันก็มีอีกเสียงหนึ่งที่มาจากแฟนคลับเนี่ยครับแล้วก็บอกว่ามันใช่มากมันใช่ภูกับพาเวลมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบแท็กรูปแบบหน้าปกนิยายมา ซึ่งมันดูแล้วมันก็รู้สึกว่าเขาก็ใช่จริง ๆ เหมือนพรหมลิขิตเนอะแล้วมันก็เหมาะกับเขามากๆ แล้วมันก็ทำให้ภูกับพาเวลได้ develop แล้วก็เปลี่ยนสไตล์การเล่น
ตัวภูเองเขาเคยอยู่วัดมารายละเอียดแค่นี้ก็ทำให้แบบทางทีมงานก็ส่งเขาไปอยู่กับพระที่วัดไปลองแบบสะพายย่าม
Mm.
อืม
เดินบิณฑบาตด้วยอะไรต่างๆหรือตรงตัวของพาเวลเองก็ต้องไปเรียนรู้งานกับทางแบบตำรวจจริงๆเราก็ไปพบว่ามันมีอะไรหลายเรื่อง มากหลายอย่าง
Oh, I love that.
มากเนอะที่เรา
I love when people go in like that, deep in.
ไม่เคยรู้มาก่อน กอง ตำรวจ ที่เขาทำที่สืบสวนมีอะไร
Come on, Team Wang. Sorry, I got distracted by his shirt.
หลายเรื่องมากหลายอย่างมากเนอะที่เราไม่เคยรู้มาก่อนกองตำรวจที่เขาทำที่สืบสวนหรือทำที่สอบสวนมันก็ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยรวมไปถึงตัวละครอื่นๆที่มีทั้งแบบนิติเวชเอ่ยอะไรเอ่ยก็ทุกคนก็ต้องลงแบบฝึกจริงไปแบบดูงานจริงไปเวิร์กช็อปกันอย่างแบบหนักแน่นมากๆค่ะ ยังมีตัวละครอื่นๆอีกหลายๆตัวที่แวดล้อมกันอันนึงที่ต้องพูดถึงก่อนเลยคือตัวคิง
ไอ้ข้อมูลที่พวกมึงได้มา เชื่อถือได้ใช่ไหม
เขาคือ
That's his, yeah, I was just gonna say that's his ex, isn't it?
แฟนเก่า ของสารวัตรสิงหา ซึ่งคนนี้ค่ะเราตั้งใจที่จะหาคนใหม่เข้ามาร่วมทีมก็เลยเราก็ใช้เวลาอยู่ประมาณนึงแหละในการแบบหาตัวละครตัวนี้จนได้ออโต้มา
Otto.
ซึ่งทุกคนก็จะพูดกันว่าแบบออโต้เหมาะมากส่วนอีกตัวละครอีก2ตัวก็คือเซกับดาริน
นี่มันโลโก้เดียวกับที่เราเจอที่บ้านสายธรรมเลยนี่หว่า ไอเซ ผลตรวจ DNA ออกแล้ว กูกำลังจะไปบ้านพี่สิงหา
จริงแล้วในหนังสือดารินเนี่ยเป็นผู้หญิง นะคะแต่ด้วยความที่เขาคู่กันแล้วเราเป็นซีรีส์วายเราก็เลยคิดว่าแบบอ่ะเราก็เลยได้คู่ของไมเคิลกับท็อป 10 ซึ่งจริงๆแล้วก็เห็นกันมาจาก Pit Babe นั่นแหละในเรื่องนี้ทั้งไมเคิลและท็อป 10 ก็ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองแบบเยอะมาก จากไมเคิลที่อยู่ใน Pit Babe
He's gonna kill me.
เป็นนอตที่ร่าเริงสดใสพูดมาก
เป็นนอต ใช่มาเรื่องนี้
ค่อนข้างจะสุขุมนิ่ง และ
เป็นนิติเวช
ตรง อะไรอย่างเงี้ย ครับ
Oh, forensic pathologist.
ค่ะก็แล้วก็เพื่อให้เหมาะสมกับตัวละครตัวนี้ก็ผมสีแดงในหนังสือเขาเขียนไว้ว่าอย่างนั้นค่ะหรือว่าในเส้นเรื่องของคู่นี้ก็จะเป็นเส้นเรื่องที่เราเติมเข้าไปให้เป็นเรื่องของแบบ
เขียนมาเลย
เส้น รักเพื่อจะช่วยบรรเทา
Okay, so in this novel, it's not necessarily like.
ความ เครียดความน่ากลัวหรือความสยองขวัญจากเส้นเรื่องที่มันเป็นแบบฆาตกรรม
Mm.
ลีนี่เป็นตัวละครที่มาทีหลังเลย
มาสุดท้าย
คือ main cast ล็อตแรกเนี่ยตัวละครหลักๆก็จะมีแบบประมาณ5ตัวอะไรเงี้ยครับแต่พอแบบว่าเราแกะนิยายต่อไปเรื่อยๆๆมันจะมีตัวละครอีกเยอะมากๆอะครับแล้วก็ตัวหนึ่งที่อยู่ในแก๊งกวนแล้วก็จะสร้างสีสันเป็นตัวละครที่มีสีสันมากๆใช่
เขาต้องทำงานคู่กับสารวัตรสิงหาตลอด
แล้วก็มาลงตัวที่ลี
ถามว่าแล้วสุดท้ายเราต้องการอะไร ง่ายๆนิดเดียวก็คือดูแล้วสนุกดูแล้วมีความสุขความกลัวก็เป็นความสุขอย่างหนึ่ง
A fear that can be formed.
ในแง่ เส้นรักของพระนะหรืออะไรเงี้ยมันก็ทุกล้วนแล้วแต่มันเป็นความสุขในแต่ละรูปแบบไปแต่สุดท้ายก็คือความสุขแล้วก็ความสนุกของคนที่ได้ดูอะค่ะมันก็คือที่ว่ามันเป็นที่สุดของคนทำงานแล้วแหละค่ะ
Ooh, chills.
ที่แบ่งความคาดหวังเป็น2ส่วน ส่วนแรกก็คือเป็นคาดหวังในตอนที่เราทำงานที่ก็หวังว่าให้ทีมงานทำเต็มที่ให้ความเหนื่อยของทุกคนมันสู่สายตาคนดูแล้วทุกคนแบบชอบมัน ในมุมของคนดูที่รู้สึกว่าคนไทยอ่ะค่อนข้างจะชอบเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับเรื่องราวสยองขวัญแล้วพี่ก็เชื่อว่าอันนี้แหละน่าจะตอบโจทย์
I agree.
ตอนที่เราทำบทกันนะเราก็ต้องไปหาข้อมูลอะไรต่างๆนานาแล้วก็พบว่าเบื้องต้นจากหนังสือที่เขียนมาค่ะจริงๆแล้วมันมีหลายสิ่งหลายอย่างมากเลยที่เราไม่เคยรู้มาก่อนอย่างในหนังสือพูดถึงเรื่องของพิธีกรรมแบบบูชายัญเนี่ยเราก็ต้องไปหาว่าบูชายัญมันคืออะไรแล้วคำว่าบูชายัญที่มาทำกันในปัจจุบันนี้มันถือว่าผิดกฎหมายหรือเปล่าวิธีการบูชายัญนี้เขาต้องเลือก location สถานที่ยังไงแค่คำ
That's insane, bro.
ว่าบูชายัญคำเดียวมันมีความรู้อะไรเต็มไปหมดเลยที่เราเองก็ไม่รู้เพิ่งรู้จากการทำบทนี่แหละเราอยากให้คนดูอะได้สนุกเหมือนที่เราสนุกเพราะเวลาเข้าไปทำบทด้วยการไปหาข้อมูลอะไรแบบนี้มันสนุกมากจริงๆก็เลยคิดว่าการมี side story ขึ้นมาเพื่อที่ทำให้ดู side story ไปด้วยแล้วก็ดูซีรีส์ไปด้วยมันจะเข้าใจแล้วก็จะสนุกมากขึ้นเราก็เลยแบบงั้นทำเป็น side story เกิดขึ้นมาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวทุกคนจะได้ดูกันนะครับ ก่อนที่จะมีแบบ EP 1 ขึ้นมาเนี่ย เราจะมี 3 EP ให้ได้ดูก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะได้ดูเลยครับ ทุกวันเสาร์ทาง YouTube Change 2561เฮ้ยถ้าได้ดู Side Story แล้วอะจะทำให้คุณแบบดูซีรีส์แล้วเข้าใจแล้วก็สนุกมากขึ้น
Well, now I'm locked in for 3 of those, so.
ซีรีส์สิงสาลาตายนะคะอย่าดูคนเดียว
อันนี้เห็นด้วย อย่าดูคนเดียว ชวนคนในเพื่อนฝูงครอบครัวมาดู กันเป็นเพื่อน
Well, I have no one
เผื่อ แบบเวลามีอะไร
that will watch this with me
จะได้มีแบบว่าคนให้เกาะ
in real time, so I'm probably going to watch it on my own. Maybe we shall see. Oh, I'm so excited, y'all. I might see. That's a lie. I might. My bestie is kind of curious into this, and she's in horror with me. So I might have to make her come by every other episode or something on Saturdays or something and watch this with me, because I think this airs on a Saturday. Oh no, wait. I think Halloween airs during the week, so it might not happen. Well, we shall see. We shall see, because I kind of want to watch this with her. But I'll probably end up watching it on my own, <laughs> like I'm watching Kim Jita. But this one looks a little bit more. I wasn't expecting this side story to be like an actual, like more documentary style. I thought it was actually going to be a side story to like basically stuff that they couldn't probably fit into the series, but they wanted fans to know, or to get excited for the show. That's what I thought it was going to be. Now, however, this does still make me excited because I had no idea about certain things about it, and I really am like excited and ecstatic and ready for it. Like I said, I really do love horror, so I'm definitely going to be checking this out as soon as it comes out. You guys will probably get it. It's on iQIYI, so I'm not sure if I'll be able to post it on YouTube. If I can post it on YouTube, I will. If not, then it's going to be a Patreon exclusive. But yeah, other than that, I'm very excited to see. He said there's going to be 3 side stories, so you guys will see me in the next side story, part 2. But other than that, that's going to be it for my reaction to Goddess Bless You From Death, side story intro 1. And I'll see you guys in intro 2. Let me know what you're excited about. Let me know if the novel itself has a English translation. If it does, your girl's going to read it because I love a horror novel too at that.
Yes. Peak. <laughs> This is kind of just combining things I love together, so it's just going to be great for me. But I also want to say that I really do enjoy and love when a production company and a cast and, you know, just director, everybody really goes ham and goes all in into their series. So I do like the dedication. So clearly they like want to give it the best as they can, which I mean, I think that's in most, they want to do that for most series. But what I'm saying is like, I really love that the boys went on like extensive workshops to kind of get to know and, you know, bring the best that they can. The practical effects look insanely good. I just have a feeling I'm going to be like, oh my God, this is terrifying, but also great at the same time. And I just have a feeling just the trailer alone looked really, really great. So I'm assuming like the scenes are going to look amazing to look at and things we're going to see. But yeah, that's going to be it for my reaction to Side Story Intro 1. I will see you guys in the Side Story 2. Let me know what your thoughts are. Let me know if you're excited just as much as me. And I will catch you then. I hope you guys are having a good morning, a good day, and a good night, depending on when you're watching. Bye.